ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าการนำเสนอในเรื่องของการรีวิวรถเนี่ยหรือว่าการทดสอบขับรถของผมนะครับ อาจจะไม่ได้น่าสนใจมากนักนะครับ เพราะว่าผมจะเน้นแค่ความเร็วนะครับ การควบคุมรถ ข้อดีข้อเสียของรถเท่านั้นนะครับ เพราะว่าการที่เราจะสามารถรู้ประสิทธิภาพของรถได้เนี่ย เราจะต้องขับเองเนาะ เพราะว่าผมก็ทดสอบขับ รอบสองรอบนะครับ แล้วก็ทำคลิปให้ดู มันมันจะต่างกับการขับเองมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราขับเองเนี่ย เราจะรู้นะครับว่ามันเหมาะกับเราไหมคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวรถ ผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อยี่ห้อว่าอะไรนะครับ แต่ผมจะอ่านว่า RNUT ละกันนะครับ RNUT เนี่ยจะมีทั้งหมดสองรุ่นนะครับ ก็คือ Magnum สองพันสิบ นะครับ กับ T-RANGE นะครับ เดี๋ยวนะผมขอหาก่อน T-RANGE นี่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาเนี่ยจะถือว่าต่างกันเท่าตัวเลยนะ สามร้อยสามสิบห้า เค กับ หกร้อยห้าสิบ เค นะครับ T-RANGE เนี่ยจะมี สองรุ่นนะครับ เห็นไหม รุ่น หก ล้อกับ สิบ ล้อนะครับ สเปคของ T-RANGE เนี่ย แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นะครับ แรงบิด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ความจุเครื่องยนต์นะครับ สิบเอ็ด ลิตร แล้วก็แล้วก็ความจุถังน้ำมันนะครับ อยู่ที่ หกร้อย ลิตร ราคา หกร้อยห้าสิบเก้า เค นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดู อีกรุ่นหนึ่งครับ รุ่น Magnum เห็นไหม รุ่น Magnum เนี่ย สามร้อยสามสิบหก เค นะครับ แต่แรงม้าเยอะกว่า แรงบิดเยอะกว่า ความจุเครื่องยนต์เท่ากัน แต่ถังน้ำมันน้อยกว่า สองร้อย ลิตรนะครับ แล้วแบบไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ ระหว่างราคากับสเปค เดี๋ยวผมจะลองขับ T-RANGE สองพันยี่สิบเอ็ด หกคูณสี่ ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอัตราการเร่งนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย รุ่น T-RANGE นะครับ จะใช้เวลาเท่าไหร่ ภายในเนี่ยมีกระจกมองข้างสองบานนะครับ เป็นบานใหญ่ แล้วก็มีกระจกมองหน้านะครับ ที่โผล่เข้ามาในจอเนาะ แต่มันก็ไม่เห็นนะครับ แตรก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถามว่าผมชอบดีไซน์ภายในแบบนี้ไหม สำหรับผมนะ ผมไม่ชอบนะ เพราะว่ากระจกเนี่ย มันใหญ่เกินไป แล้วก็มันมีสองบานด้วยนะครับ มันรู้สึก ขัดตานะครับ ขัดตานะ เวลาเราจะ อมองจออ่ะ มองข้างหน้านะครับ มันตามันจะมอง ตามันจะ หนีไม่พ้นกระจกอะครับ ตอนนี้ เก้าสิบแปด ละ เก้าสิบเก้า ผมจะปล่อยให้ชนนะครับ ปุ๊บ ใช้เวลาไปโห หนึ่งนาทีเลยนะครับ ใช้เวลาไปหนึ่งนาทีเลยนะสำหรับ T-RANGE นะครับ ราคา หกร้อย กว่า เค เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูการเร่งนะครับ หนึ่งถึงร้อย อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ใช้เวลาไป หนึ่งนาทีสองวินะครับ นี่คือรถราคาหกร้อยกว่า เค นะครับ เดี๋ยวทำไม ทำไมรถเมล์มุดดิน มุดถนนนะครับ เห็นไหม อ่ะ พอกันเลยครับ พอถึง เก้าสิบแปด นะครับ พอถึง เก้าสิบแปด ปุ๊บ จะขึ้นช้ามากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเร็วสูงสุดกันดีกว่า หนึ่งร้อยสามละ และสี่นะครับ ร้อยหก อ่ะ ร้อยหกละ ทางขึ้นนะครับ ความเร็วมันก็ลดหน่อย อ่ะ เมื่อกี้ผมทำได้ หนึ่งร้อยหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบนี้กัน เดี๋ยวดูนะครับ อัตราการเร่งดูตรงความเร็วนะ ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด มันจะขึ้นช้าแล้วนะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนะครับ อ่า หนึ่งถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มันถึงใช้เวลานานนะครับ เพราะว่าอาจจะเพราะว่าอัตราการเร่งเนี่ยน้อยนะครับ แล้วก็แรงม้าเนี่ย สามร้อย กว่าเองนะ ก็เลยทำความเร็วได้ไม่เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ยังไม่ขึ้นหนึ่งร้อยหกนะครับหนึ่งร้อยหกอาจจะช้านิดนึง อ่ะหนึ่งร้อยหกนะครับ ดูว่าจะหนึ่งร้อยเจ็ดไหม ถ้าไม่ขึ้นหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ แปลว่าน่าจะสุดที่หนึ่งร้อยหกนะครับ ผมจะขับจนถึงทางที่มันจะโค้งนะครับ แต่ตอนนี้มันยังตรงอยู่นะ ก็พยายามประคองนะครับ ไม่ให้มัน เลี้ยวหรือว่ามันชน ยังไม่ขึ้นหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ เห็นไหม นี่ก็ทางตรงแบบยาวแล้วนะ อ่ะ มีสปีดรถนะครับ ร้อยเจ็ดครับ มีหนึ่งร้อยเจ็ด ความเร็วสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ สำหรับคันนี้นะ
Let's get started.
เดี๋ยวเรามาลองขับ
Drive safe.
ถนนจริงในประเทศไทยกันดูบ้างนะครับ เมื่อกี้ผมลอง ทดสอบในอเมริกาเนาะ
Turn left.
เพราะว่า ถนนเนี่ยมันจะค่อนข้างตรงแล้วก็โล่งกว่านะครับ ในเรื่องของการทดสอบความเร็วนะครับ ความเร็วเมื่อกี้ เราทดสอบอยู่ที่
Turn right.
หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาไป หนึ่งนาที สอง วินาทีนะครับ แล้วก็ความแรงนะครับ ความเร็วในการขับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นะครับ ถึง หนึ่ง ร้อยเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
Continue straight.
นั่นก็เพราะว่า แรงบิดนะครับ แรงบิดน้อยแล้วก็แรงม้าน้อยนะครับ
Continue straight.
แล้วก็การเข้าโค้งนะครับ การโค้งหรือว่าการเสียหลักสายไปสายมาเนี่ย การควบคุมเนี่ยมันจะแข็งๆหน่อยนะครับ มันจะโค้งแบบแข็งๆนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกในช่วงต้นคลิปเนาะว่า การทดสอบการรีวิวเนี่ย ของผมนะครับ มันจะไม่เหมือนกับการได้ลองมาขับเองเนาะ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้ขับอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับสำหรับแต่ละรุ่น ก็ต้องบอกตามความรู้สึกแรกๆนะครับ ที่ได้ทดสอบขับ เพราะว่าผมซื้อมานะครับ ผมก็เอามาทดสอบขับทำคลิปทำคลิปอะไรแบบนี้เลยเนาะ ขึ้นอยู่กับคนขับด้วยนะครับ ทางตรงเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ ในส่วนของทางตรงนะครับ การแซง เอ็ม บี ซี ถือว่ารถรุ่นนี้ทำได้ดีนะครับ เพราะว่า อ่า มันดูแข็งๆนะครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะ มันดูแข็งๆ เวลาขับตรงๆเนี่ย มันก็ดูแข็ง แข็งเหมือนมัน มัน อ่า เสียหลักยากครับ อะไรแบบนี้แหละ แข็งจนคิดว่าไอ้มันอาจจะโอกาสที่มันจะเสียหลักเนี่ย มันยากมากนะครับ ถ้าเราไม่ไป ชนนั่นชนนี่นะครับ แต่เวลาเสียหลักเนี่ยมัน อ่า ควบคุมยากนิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้ความเร็วแรกๆนะครับ อ่ะ นะครับ มัน มัน มันดูแบบ เอ่อ แข็งๆนะครับ ก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน ยังไงก็ต้องลองมาขับเองนะครับ อ่า ไม่มีโค้งวงกลมเหรอเนี่ย
Turn left.
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปขับรุ่น Magnum กันดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน อ่า รุ่น Magnum นะครับ ปี สองพันสิบ หกคูณสี่ ราคาเนี่ยถูกกว่าตัว T-Range เมื่อกี้นะครับ เท่าตัวหนึ่ง แล้วก็สเปคเนี่ย สูงกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเร็ว หนึ่งถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ผมขออนุญาตฝ่าไฟแดงนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางตรงยาวเนาะ แต่ก็ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ การฝ่าไฟแดงเนี่ย ควรจะเคารพกฎจราจรกันด้วยนะครับ อัตราการเร่งเนี่ยถือว่าไวมากนะ เห็นไหม ไวกว่าตัว T-RANGE นะครับ ใช้เวลาไป สี่สิบ สี่สิบเอ็ด วินะครับ สำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูความเร็วสูงสุดของรถคันนี้กันครับ การควบคุมเนี่ยถือว่านี่มันไปง่ายกว่าตัว T-RANGE นะ ตัว T-RANGE เนี่ยมันมันค่อนข้าง อ่า มันค่อนข้างแข็งแข็งนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันดูไปไวกว่า แต่แน่นอนครับว่าถ้าเราเสียหลักด้วยความเร็วนะครับ มันก็ชนขอบอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่ามันมันรู้สึกว่า อ่า มันควบคุมได้ดีกว่าตัว T-RANGE นะครับ ตัว T-RANGE เนี่ยมันแข็งๆนะ ตอนนี้เราเจอทางตรงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความเร็วสูงสุดของ รถคันนี้กันนะครับ T-RANGE เมื่อกี้นะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เดี๋ยวเรามาดู Magnum นะครับว่า จะได้เท่าไหร่นะครับสำหรับความเร็วสูงสุด จะถึง สิบห้า ไหม สิบสาม นะครับ สิบสี่ เปลี่ยนเกียร์นะครับ ความเร็วเลยตก สิบหก แล้วนะครับ ถ้าถึง สิบเจ็ด ไหม เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ ร้อยสิบเจ็ด แล้วครับ สิบแปดไหม คิดว่าถึงหนึ่งร้อยสิบแปดกันไหมครับ เดี๋ยวผมจะขับจนถึงโค้งหน้านะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขับจริงในประเทศไทยกัน เฮ้ย หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่นะครับ สำหรับ หนึ่งร้อยสิบแปด นะ แต่มันต้องเป็นทางตรงที่มันยาวจริงๆนะครับ ผมว่ามีโอกาสถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ถ้าเราไม่ชนหรือว่าเราไม่โค้งนะครับ ไม่เข้าโค้ง แต่มันก็ยากนิดนึงเนาะ เพราะว่า ถนนนะครับ มันก็ต้องมีทางโค้งอยู่แล้วแหละ แล้วก็มีรถด้วยนะครับ ผมจะให้รถรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับ ความเร็วสูงสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับจริงในประเทศไทยกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศไทยนะ ครับ สามสิบหก กิโล เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดถึงดีไซน์ภายในนะครับ ดีไซน์ภายในเนี่ยเรียบง่ายนะครับ มีกระจก หนึ่งบานนะครับ ผมชอบแบบนี้นะ ผมชอบแบบ กระจกบานเดียวแล้วก็
Turn left.
อยู่ในจุดที่มันไม่ได้ขัดหูขัดตาเราครับ นี่ผมพูดตรงๆนะ เพราะว่ารุ่น T-RANGE เมื่อกี้มันกระจกบานใหญ่สองบานนะครับ แต่ว่าอันนี้มันดูโล่งนะ มันทำให้เรารู้สึกว่า
Turn right.
รถมันกว้างขึ้นนะครับ ภายในรถเนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับ ส่วนแตรเนี่ย แตรเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกัน แต่ว่าตี๊ด อาจจะสั้นหน่อย แต่ผมชอบกระจกนะครับ กระจกมองข้าง แล้วก็ไม่มีกระจกทางด้านขวาโผล่เข้ามาในจอด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอโค้งแรกกันนะครับ โค้งข้างหน้า หรือว่าจะเป็นยังไงนะครับ
Turn right.
โค้งนะฮะเราอาจจะต้องแตะเบรกช่วยนิดนึงให้อยู่ในระดับ ความเร็วที่มันไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าผมไม่แตะเบรกนะอาจจะขึ้นเนินนะครับ ตอบสนองได้ดีกว่าตัว T-RANGE นะตัว T-RANGE เนี่ยผมรู้สึกว่ามันแข็งๆนะครับ โอเคเราเจอ โค้งวงกลมนะครับตัว T-RANGE ผมไม่ได้โค้งวงกลมเนาะ เดี๋ยวโค้งนี้จบนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปทั้งสองรุ่นกัน โอเคผมจะปล่อยไว้ที่ แปดสิบนะครับ โค้งดีนะครับเนี่ย ปล่อยความเร็วนะครับผมไม่ได้เร่งหรือว่าไม่ได้เบรกเลยนะ โค้งได้ดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันตัวนี้ราคา หกร้อยห้าสิบเก้า เค นะครับแรงม้าอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นะครับแรงบิด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับอย่างที่เรา เอาไปทดสอบกันคันแรกนะครับก็คือ ใช้เวลาในการเร่ง หนึ่งถึงหนึ่งร้อย เนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งนาที สอง วินาทีนะครับ หนึ่งถึงเก้าสิบหก นะครับ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด จะถือว่าเร่งได้ ปกตินะครับพอ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย เนี่ยจะช้ามากนะครับนั่นก็เพราะว่าแรงม้าเขาน้อยนะครับแล้วก็แรงบิดเขาน้อย ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็การควบคุมเนี่ยสำหรับผมนะครับส่วนตัวนะคิดว่ามันแข็งๆไปนะครับตอบสนองแบบแข็งๆนะครับแต่ว่าความแข็งของเขานะครับมัน มันเหมาะสำหรับทางตรงนะครับมันเหมาะสำหรับทางตรงนะแล้วก็ทางตรงที่มันมีรถ เอ บี ซี เยอะๆเนี่ยเราสามารถแซงได้แบบสบายๆนะแต่ถ้า เสียหลักมานะครับอาจจะ ชนกับขอบได้นะครับก็ขอสรุปว่าคันนี้นะครับไม่คุ้มกับราคานะครับในเรทราคา หกร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย ต่อมานะครับ Magnum สองพันสิบ หกคูณสี่ นะครับราคา สามร้อยสามสิบหก เค นะครับแรงบิด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแรงม้า สี่พัน ไม่ใช่ สี่พัน สิ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ความเร็ว หนึ่งถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาไป สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด เลยนะ การควบคุมนะครับตอบสนองตอบสนองได้ค่อนข้างไวนะครับไม่แข็งเหมือนกับ T-RANGE นะตอบสนองค่อนข้างไวนะครับแต่ถ้า เราเสียหลักด้วยความเร็วเนี่ยยังไงมันก็ชนขอบอยู่แล้วนะครับทุกรุ่นแหละ แต่ก็ถือว่าตอบสนองค่อนข้างไวนะครับ มีโอกาสที่เราจะ ตั้งตัวหรือว่าทรงตัวได้ไวนะครับ ในเรื่องของการเข้าโค้งอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ การเข้าโค้งแบบ แบบยังไงอะ การเข้าโค้งแบบ ทางแยกทางแยกแล้วกันเนาะเราอาจจะต้องแตะเบรกนิดนึงนะครับ แล้วก็การเข้าโค้งแบบวงกลมนะครับ ก็คือปล่อยคันเร่งได้เลยเนาะเราไม่ต้องแตะเบรกนะครับ ให้เราแค่ควบคุม ปุ่มเลี้ยวเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าลื่นนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกต้นคลิปเลยก็คือผมจะรีวิวทดสอบแค่ความเร็วนะครับ อัตราการเร่ง การควบคุม แล้วก็ข้อดีข้อเสียเท่านั้นนะครับ ถ้าเราอยากได้รายละเอียดมากกว่านี้เราอาจจะต้องมาขับเองนะครับ เพราะ ผมซื้อมาปุ๊บผมก็ขับรอบสองรอบแล้วก็มารีวิวให้ดูนะครับ ไม่ได้ขับจนชินนะ บางทีนะครับประสิทธิภาพรถเนี่ยอาจจะดีกว่านี้นะครับ แต่ผมยังขับไม่เก่งไม่ชินเองนะครับ ถ้าให้ผมเลือกระหว่างรุ่น Magnum กับ T-Range นะ ผมจะแนะนำรุ่น Magnum ดีกว่า เพราะว่าราคาถูกกว่าเท่าตัวเลยนะครับ การทำความเร็วนะครับ ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด นะ การควบคุมถือว่าตอบสนองได้ดีนะครับ ก็ลองพิจารณาดูครับ ใครอยากให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนอีกเนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ